TikTok Shop ขายได้แล้ว ลูกค้าจ่ายเงินมาแล้ว จะไปรับเงินตรงไหน เดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าลูกค้าจ่ายเงินมาแล้ว คุณจะไปรับเงินที่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาที่หน้า TikTok นะคะแล้วไปที่ตะกร้า และก็กดตรงลูกศรขวามือนี้นะคะ และก็ไปที่ค่าคอมมิชชั่น วิธีการถอนเงินค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็ดูตรงคำว่าถอนเงินก็กดไปที่ถอนเงินเลย เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เขาจะให้เราเพิ่มบัญชีที่จะถอนเงินนะคะ ถ้าหากว่าคุณมี True Money นะคะ ตรงนี้ก็สามารถถอนใส่ไปที่ True Money ได้เลย หรือจะถอนไปที่บัญชีก็ ให้ดูด้านบนนะคะคำว่าบัญชีที่ถอนเงิน ก็ให้แตะคำว่าเพิ่มเข้าไป พอแตะคำว่าเพิ่มแล้วเนี่ย ก็ ให้กดตรงขวามือตรงนี้นะคะ การโอนเงินผ่านธนาคาร เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะส่งรหัสมาให้เรานะคะ เข้ามาที่มือถือ ก็ให้เอารหัสที่เขาส่งมาให้เนี่ย เอามาใส่นะคะ ก็ให้เอามาใส่ที่นี่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ให้ใส่ยอดเงินที่ต้องการถอน ตรงนี้นะคะ แล้วก็ สามารถถอนได้เลย พอเราใส่ยอดเงินตรงนี้ สมมุติว่าคุณจะถอน100นะคะ พอเราใส่ยอดเงินไปแล้วเนี่ย ก็ให้เขียนคำว่าถอนเงินตอนนี้ให้แตะตรงคำว่าถอนเงินตอนนี้ ก็จะมีค่าบริการนะคะ 1.07 บาท อันนี้สำหรับ 100 บาทนะ แต่ถอนเยอะกว่านี้ไม่แน่ใจจะไม่ได้แล้วเนอะ <laughs> ว่าเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่เคยมองเลย ใครที่ขายได้แล้วก็ลองไปถอนเงินกันดูนะคะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์มาค่ะว่ามีประโยชน์ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป ครูแหม่ม สวัสดีค่ะ